โยก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox แมพที่มีชื่อว่า Pro Piece แล้วก็ Pro Max ซึ่ง what the fuck แม่งอยากกระทืบโทรศัพท์เลย โอเคนะครับมาซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นแบบนี้กันนะครับนะ ก็แบบนี้เนี่ยก็เปิดมานานแล้วแต่ว่าผมเพิ่งมาเล่นนะครับ เฮ้ย เล่นแบบไหนแบบไหนก็ช้าชาวบ้านเขาแล้วกูเนี่ยไอ้เหี้ยโอเคนะครับนะ ถึงจะเล่นช้าแต่ก็เล่นนะครับนะ เอาล่ะ ก่อนที่จะไปเล่นกันนะครับ เรามาดูพวกหน้า ยู ไอ ก่อนแล้วกันว่าหน้า ยู ไอ เกมนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ ด้านซ้ายมือเป็น เอ่อ เป็น เป็นหลอด อี พี หลอดเลือด หลอดมานา อันนี้ก็เป็นปิดเพลง เปิดเพลงมั้งไม่รู้มั่ว อ๋อ เป็นที่เอาไว้ add party โอ้โอเคช่างช่างช่างอ่ะ และวิธีการเปิดหน้ากระเป๋านะก็กดตัว M นะครับ นี่นะ นี่ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็น inventory นะครับ ที่เก็บของนะ อันนี้ก็เป็น stat ของเรานะครับ ไม่เยอะจังวะ เชี่ย กี่ stat วะเนี่ยหกเลยอ่ะ โอเค อันนี้ก็เป็น เอ่อ เติมตัง เติมตัง อันนี้ก็เป็นปิด fast mode เปิด fast mode ไว้ใส่โค้ดด้วยเหรอ มีโค้ดด้วยเหรอ โอเค งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวโค้ดเกมนี้เนี่ยผมก็แปะไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับนะ เอาล่ะ ซึ่งแบบนี้นะครับ วิธีการเล่นก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับแค่แบบว่าถ้าทุกคนเคยเล่นแบบ จี พี โอ ก็คุ้นๆอยู่นะแบบนี้ก็สไตล์การเล่นคือแบบ เอาจริงไม่ใช่นะ <laughs> สไตล์การเล่นเกมนี่คือไม่ใช่เลยนะแม่งคือ จี พี โอ ดีๆเลยนะครับนะ เอาล่ะก็ เอ่อวิธีการฟาร์มนะก็ต้องไปหา monster นะ เออกด W นะ เอ้ย W ก็เฮียแล้วใช่วะ นี่นะ อ่าโอเคโอเค กด กด W สองครั้งเป็นการวิ่งนะครับ อ่ะ ซึ่งตัว quest ก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ เป็น quest เริ่มต้นนะ กดตัว T นะครับ แบบนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามือถือได้หรือเปล่านะครับ <laughs> อ่ะ แล้วเราก็ตีมันไปเรื่อยนะ ตรงนี้ก็เป็นร้านค้านะครับ เป็น shop ก็มีทั้งดาบนะ แล้วก็มีเอ้ยแบบนี้มีชุดเกราะด้วยนะ แต่ว่าชุดเกราะ ไอชุดเกราะเกมเนี่ยมัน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 คุ้นๆนะ เหมือนเหมือนอะไรสักอย่างเลยอะเออ ชุดชุดเกราะคุ้นๆมากเลยนะเนี่ย อันนี้ก็เป็นดาบนะครับ ข้างบนมีอะไรเปล่า เจ๊ไม่มีนะ โอเค ลงดีกว่า เอาล่ะ ส่วนในพวกของแต่งนะ พวกผ้าผ้าปิดตา นี่ก็สามารถมารี monster ได้ monster ไม่ก็ drop จะมีโอกาส drop ผ้าปิดตาด้วยนะครับ นี่ อันนี้นะ นี่ผ้าปิดตา โอเค ก็ต่อไปเป็น quest บอสนะครับ quest บอสเกาะแรกก็อยู่ข้างบนนี้เลยนะครับ นี่ ตัวแบบเบิ่มๆคือลือเลยนะ ซึ่งแบบนี้นี่ก็มี quest หลายอย่างนะครับ มี quest แบบความปกติก็แบบมีพวกแบบ อ่าผมขอเรียกว่า quest เป็น quest เสริมแล้วกันนะเป็นแบบเป็นพวก quest เสริมแบบแบบ quest สีแดง quest สีเขียวอะไรพวกนี้ไอ้พวก quest สีเขียวน่าจะเป็นพวกแบบขายของนะเออ น่าใช่นะแบบขาย item อะไรพวกเนี้ย วิ่งยากจังวะ มันก็วิ่งดิเฮ้ย วิ่งดิ เอ้า โอเค กดวิ่งไม่ค่อยติดเลย มีการสการสามคนเขากำลังนั่งตกปลากันอยู่ยอดไปเลย ว้าว นะ แบบนี้ก็ชิวๆนะครับนะ โอเค อันนี้ก็เป็นอะไรเนี่ย ไม่รู้กูมั่วแล้ว อะไรวะ มันคือเหี้ยอะไรวะ ช่างแม่ง <laughs> ช่างช่างช่างแม่ง อันนี้คืออะไร ยึบ ยึบ อาจึบ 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 จึบ สวัสดีฮะ สวัสดีฮะพี่ชาย มียื่นปลามาให้ด้วย พุทพีท มึงต้องการตีเหรอพี่ เออมึง มึงต้องการต้องตีนใช่ไหมพี่ผมจ่ายให้พี่เลย อ่ะ เราไม่ฟาร์มแล้วนะครับ ไม่ต้องไปฟาร์มวงฟาร์มเวลแล้วนะ เราต้องตกปลาดีกว่านะ อยู่ อยู่ดีไม่ว่าการไปเกมตกปลาไปงั้นนะ แล้วนี่ ผมอยู่ไหนนี่ หลงมาไหนนี่ <laughs> นี่กูหลงมาที่ไหนนี่ เป็นทะเลทรายฮะด้วยเนี่ย ไม่มีคนด้วยเหรอ สวัสดีครับ ไม่หรือว่าที่นี่เป็น จะบอกนะว่า แชร์นอน เพียบรรยากาศไม่ใช่เลย บรรยากาศคือแม่ง โอ้ คือใช่เลยอ่ะ ไม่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 ใช่เลยอ่ะ ยังไงก็ใช่อ่ะ เออ รู้ๆกันอยู่นะครับ นี่ตัวเชี่ยอะไรเนี่ย ช่างมันเถอะ เออ บรรยากาศคือใช่เลย เก็บได้ปะ เก็บ เก็บทำอาหารเลยเอ้ย <laughs> ใครเคยเล่นจะรู้นะครับ แต่ว่าเนี่ยพ่อหนุ่มมีกล้ามแล้วด้วย เฮ้ยนี่มัน โอ้ เป็นจุดเอาไว้ซื้อไฮคีเกาะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แน่นอนดูจะทรงใช่แน่ๆ เดี๋ยวเราค่อยมาดูแล้วกันแล้วว่าเราขายกี่บาทนะ ซึ่งเกาะนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วใช่ไหมอ่าครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แหละครับนะ เอ้ยเฮ้ยเอ้ยมาไงเนี่ย เอาล่ะครับนะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับนะ ใครชอบฝากกดไลค์และกดติดตามให้กันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน จุกลู